วันนี้ครูจะสอนเทคนิคให้ว่าทำยังไงให้คนรักคุณทำยังไงให้คนหลงคุณทำยังไงให้คนเมตตาคุณจริงๆเพราะทุกอย่างที่ครูเจอครูผ่านมาหมดแล้ว ครูได้รับความรักจริงๆความเมตตาจริงๆนะคะครูได้เงินได้ทองได้จริงๆนะคะเพราะครูนี่มาจากครูต้องบอกครูมาจากคนที่ไม่มีอะไรเลย วันนี้ครูก็ไม่น้อยไม่น้อยหน้าใครในสังคมเลยถูกไหมคะ มันจะเกิดจากอะไร ก็ครูมีน้ำเมตตา วันนี้ครูเอามาแบ่งปันครูบอกว่าเลยว่าครูมีน้ำเมตตาจริงๆนะคะสามีครูบอกเลยว่าไม่เคยมองผู้หญิงมีลูกติดเลย นะเพราะเขาจะเลือกแบบไหนก็เลือกได้ แต่ทำไมเขาต้องเลือกครู เขาจีบครูแปดเดือนนะครูไม่ได้ใจอ่อนง่ายๆนะ นะจีบครูแปดเดือนครูถึงใจอ่อนกับเขาตอนนี้ก็อยู่กันมาเกินแปดปีแล้ว นะคะถามว่าครูนิสัยก็ไม่ได้ดี อ่ะครูไม่ได้ตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้ใครได้ถูกไหมคะครูไม่ได้ตื่นมาเลี้ยงลูกลูกครูจ้างพี่เลี้ยงสิบสี่ปี นะคะ พ่อของลูกครูทำไมยังให้เงินเดือนครูเดือนละสามหมื่นที่ครูไม่ได้เลี้ยงลูกแล้วอยู่กับผัวใหม่
อืม เขามีนะแม่ตา เขามีนะแม่ตา
นะคะ แล้วก็ให้เกียรติครูเป็นที่สุดของบ้านด้วยลูกครูรักครูมากนะคะรักหนักมากนะคะวันก่อนครูทำให้เจ๊ไฮไปเจ๊ไฮที่เขามีลูกใช่ไหมคะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาบอกขอบคุณครูมากเลยกลับมาลูกหลงรักหนักมาก จากลูกมองไม่มีตัวตนเลยก็คุณไม่มีวาสนาเนินกันอ่ะ ลูกก็ไม่รักอยู่แล้วถูกไหมคะ เออพอครูใส่วาสนาไปก็คือรักดัก ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่ลูกก็ไม่เลี้ยงแต่ลูกก็รักผัวเก่าไม่ได้อยู่ดูแลกันแล้วก็จะให้เงินนะคะแถมไปซื้อที่ข้างบ้านพ่อครูอีกห้าล้านเมื่อสองปีที่แล้ว เขาคนละนองนะ แต่ไปซื้อที่ที่สุพรรณบุรี และให้พ่อครูเป็นนายหน้าให้ซื้อที่ตรงนั้นถูกไหมคะ แต่ว่าพ่อครูยังพูดเลยว่าเออไอไออู๊ดมันก็รักหนูกับลูกนะถูกไหมคะเขาแสดงออกถึงความที่เขาดูแลเรากับลูกเราค่าใช้จ่ายลูกครูทั้งหมดครูไม่เคยจ่าย นะคะ ค่าเทอมค่าเรียนพิเศษ ครูไม่ได้จ่ายอะไรให้ลูกครูเลยนะคะลูกครูมีบ้านเดี่ยวคนหลังพ่อเขาซื้อไว้แล้วตึกคนละห้องแล้วก็คอนโดคนละห้อง ครูเป็นแม่ที่เกิดมาแค่ท้องลูก แล้วก็ลูกออกมาแล้วก็โตแล้วนะคะ ตอนนี้สิบสี่ขวบแล้วสิบสามขวบแล้วเราก็จะโตกันแล้วนะคะอืมจะย้ายไปอยู่คอนโดกันแล้วต้องบอกว่าอยากมีชีวิตดีๆแบบนี้ไหมคะ
อยาก
นะคะอยากมีใช่ไหมคะ
มาก
มีสามีเก่าก็ไม่ได้เกลียดกันมีสามีใหม่ก็ไม่ได้มานี่กันถูกไหมคะแม้กระทั่งตัวภรรยาของสามีสามีครูนะ ยังพูดเลยว่าครูเอ๋เนี่ยเหนือกฎเกณฑ์แล้ว คือสามีครูอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเถียง ไม่ให้ใครแสดงความคิดเห็น ตัวภรรยาเขาบอกเลยว่าเขาไม่ชอบ เหมือนคนงี่เง่าแบบครูเนี่ยคุณวัชระอยู่ด้วยได้ก็คือรักมากแล้ว นะคะเพราะครูเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองหนึ่งครูต้องบอกก่อนว่าครูเป็นคนรักตัวเองหนักมาก แล้วครูเป็นคนที่ไม่อยากให้ตัวเองมีความทุกข์ ถ้าครูเป็นคนที่มีความทุกข์วันไหนครูรู้สึกว่า energy ครูต่ำ นะคะจำไว้นะคะเพราะคุณอ่ะบางคนเก็บกด นะคะไม่เคยไม่เคยมีความสุขเลย สายหน้าแววตาอารมณ์อาการให้คุณบอกคุณสบายไงหน้าตาคุณมันบอกว่าคุณไม่สุข นะคะคุณต้องสุขมาจากข้างใน พอคุณสุขมาจากข้างในมันจะเอ่อล้นไปถึงคนข้างๆทำไมคนถึงชอบเข้าหาครูเอ๋
เขามีพลังบวก
ถูกไหมครูเอ๋ไม่ได้ทำครูเอ๋ไม่เคยให้อะไรใครนะเพราะครูบอกแล้วเงินครูไม่ให้ใครยืมนะ <laughs> ถูกไหมครูไม่ให้อะไรใครนะทุกคนมาเจอครูต้องเสียตังค์ไหมคะเสียเพราะครูบอกแล้วว่าครูเป็นผู้ให้ด้วยแล้วก็เป็นผู้รับด้วยครูไม่ใช่ผู้ให้ที่โง่นะที่เกิดว่าให้ให้อย่างเดียวให้อย่างเดียวตัวเองหมดไหมคะ
หมด
หมดแล้วจะเหลืออะไรคะ เราต้องเป็นผู้ให้และผู้รับแต่เราเป็นผู้รับอย่างเดียวดีไหมคะขอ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 อย่างเดียวดีไหมคะ
ไม่ดี ไม่ดี
ไม่ดีอีกถูกไหมคะเพราะอะไรขออย่างเดียวก็ไร้ซึ่งบารมีนะคะเราต้องมีทั้งหยินทั้งหยางที่เขาบอกไง มีทั้งพลังลบและพลังบวก บวกเกินไปก็เหมือนคนโง่ลบเกินไปก็คือไร้กาจนะคะต้องมีฉลาดด้วยนะเออต้องทำให้เป็นมีปัญญานะคะ